สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่รับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ เป็นไงคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ก็มีข่าวข่าวของผู้ปกครองนะคะ ของโรงเรียนด้วยนะคะ อ่านด่วนเลยค่ะ ชาว พวกเราคือผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ทั้งหลายนะคะ ก็กทมเตรียมแล้วนะคะ แนวทางการจัดการเรียนการสอน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะคะสองแนวทางจัดการเรียนการสอนนะคะ รับเปิดเทอม หนึ่ง กรกฎาคมนี้ กำชับนะคะ กำชับจัดโต๊ะนักเรียนนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ ตัว ด้วยแต่ละตัวเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง โฆษกกรุงเทพมหานคร เปิดเผย ภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารกทม ครั้งที่ สิบสามทับสองห้าหกสาม ซึ่งมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมนะคะ เป็นประธานว่าการประชุมสำนักการศึกษาได้รายงานการเตรียมความพร้อมแนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนกทมนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ซึ่งเปิดเทอมภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม ด้วยโรงเรียนในสังกัดกทมนะคะ แบ่งตามจำนวนนักเรียนได้สามขนาดนะคะ สามขนาดได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่เกิน สี่ร้อย คนนะคะ สอง โรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียน สี่ร้อยหนึ่ง ถึง แปดร้อย คนนะคะ สาม โรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียน แปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ สำนักงานการศึกษาได้จัดแนวทางการจัดการเรียนการสอนดังนี้นะคะ โรงเรียนกทมขนาดเล็กนะคะ ที่มีนักเรียนไม่เกิน สี่ร้อย คนมีทั้งหมด สองร้อยสี่ โรงเรียนนะคะ จะจัดให้มีการจัดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ โดยให้นักเรียนมาเรียนโรงเรียนทุกวันนะคะ และเรียนตามตารางเรียนในชั่วโมงหรือคาบเรียนปกตินะคะ ในหนึ่งห้องเรียนจะมีนักเรียน ยี่สิบ คนโดยประมาณ และให้มีการรักษาระยะห่างทางสังคม ทั้งเวลาเรียนและช่วงเวลาพัก และการรับประทานอาหารนะคะ สำหรับโรงเรียนขนาดกลางนะคะ และขนาดใหญ่ที่มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม โรงเรียนนะคะ จะจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะคะ แบ่งเป็นสองรูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง แบบสลับวันเรียนทั้งหมดนะคะ ใช้กับโรงเรียนขนาดกลางที่มีนักเรียนตั้งแต่ สี่ร้อยหนึ่ง ถึง แปดร้อย คน เช่น ระดับก่อนประถม อนุบาล อนุบาล ระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มาเรียนวันอังคารวันพฤหัส ส่วนระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มาเรียนวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ โดยช่วงที่นักเรียนไม่ได้มาเรียนในวันปกติจะใช้วิธีการเรียนรู้ออนไลน์และออนแอร์เข้ามาทดแทนการเรียนในห้องเรียนด้วยให้ครูเข้ามาควบคุมดูแลในการจัดการเรียนการสอนและมอบแบบฝึกหัดทั้งการบ้าน ใบงานหรือกิจกรรมให้เป็นให้ไปทำที่บ้านนะคะและให้นับเวลาการเรียนช่องทางดังกล่าวชดเชยการเรียนในช่วงเวลาปกติด้วย รูปแบบที่สอง แบบมาเรียนปกติรวมกับสลับวันเรียนทั้งหมดใช้กับโรงเรียนขนาดใหญ่นักเรียน แปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน และโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน หรือระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษาตอนต้น ให้มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติ สำหรับระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาให้สลับวันมาเรียน ทั้งนี้ให้สถานศึกษาพิจารณาการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมโดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ มิถุนายน หกสาม สำนักงานการศึกษาจะได้ตรวจความพร้อมของโรงเรียนที่จะจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานอีกครั้ง ส่วนการวัดและประเมินผลระดับประถมวัย จะใช้วิธีการสังเกตพฤติกรรมการพูดคุยการซักถาม การตรวจสอบชิ้นงาน ด้วยครูประสานงานขอความร่วมมือผู้ปกครองในการร่วมประเมินพัฒนาการด้านต่างๆต่อเนื่อง ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ใช้ในการประเมินหลายรูปแบบ รวมอาทิการเข้าชั้นเรียน การสังเกตพฤติกรรม การประเมินผล การสัมภาษณ์ พูดคุย ซักถาม การทำแบบทดสอบออนไลน์ การทดสอบด้วยข้อสอบแบบเขียนตอบ หรือความเรียงแบบออนไลน์เป็นต้น นอกจากนี้สำนักงานการศึกษาได้เตรียมความพร้อมและมาตรการการป้องกันการระบาดอื่นๆนะคะ ได้แก่มาตรการดูแล การเดินทางมาโรงเรียนกรณีเดินทางด้วยรถตู้โดยสารให้คนขับรถสวมใส่หน้ากากอนามัยและทำความสะอาดเบาะที่นั่งก่อนรับส่งนักเรียนทุกครั้ง หรือหากผู้ปกครองมาส่งต้องมีการจัดพื้นที่ให้สำหรับผู้ปกครองบริเวณหน้าโรงเรียนและมีการคัดกรองอุณหภูมิทุกครั้งมาตรการสำหรับกิจกรรมหน้าเสาธง กรณี โรงเรียนขนาดเล็กและมีพื้นที่สามารถให้นักเรียนร่วมกิจกรรมได้ปกติภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างกรณีมีพื้นที่จำกัดให้นักเรียนเข้าแถวที่โต๊ะในห้องเรียนหรือเข้าแถวหน้าห้องเรียนมาตรการในห้องเรียนให้มีการจัดโต๊ะเรียนจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ตัว แต่ละตัวเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ทำความสะอาดห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งก่อนและเรียน หลังพักกลางวันและหลังเลิกเรียน สำหรับการนอนของนักเรียนปฐมวัยให้งดการใช้เครื่องปรับอากาศ อาจใช้พัดลมแทน มาตรการสำหรับรับประทานอาหาร ให้โรงเรียนพิจารณาจัดที่รับประทานอาหารทั้งในห้องเรียนและโรงอาหารและเลื่อมเวลาบริบทและความพร้อมของโรงเรียน โดยในโรงอาหารต้องมีฉากพลาสติกกั้น เว้นระยะห่างนักเรียนแม่ครัวพนักงานต้องใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือสำหรับการจัดการเรียนการสอนของเด็กพิเศษเรียนรวมนะคะ เรียนร่วมนะคะ จัดการเรียนการสอนแบบปกตินักเรียนสามารถมาเรียนได้ทุกวัน โดยมีการเว้นระยะห่างและกำหนดสัดส่วนครู หนึ่ง คนต่อนักเรียน หก คนต่อ หนึ่ง ห้องเรียน ทั้งนี้การประชุมมอบหมายให้สำนักงานการศึกษาประสานโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและมาตรฐานการจัดการเรียนการสอนร่วมผลิตสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพอาทิโรงเรียนนานาชาติและโรงเรียนรัฐอันดับต้นๆของประเทศเพื่อให้นักเรียนของกทม.ได้เรียนออนไลน์และมีประสิทธิภาพรวมทั้งให้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ครูและผู้ปกครองรับทราบและเข้าใจแนวทางของกทม.ก่อนเปิดภาคเรียน ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับฟังรับชมข่าวสารจนจบนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนทั้งหลายขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ